สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Catholic Report พบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจที่บางคนอาจจะพอได้ยินแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่อีกหลายหลายคน บอกว่าไม่ใช่นะครับผมขออนุญาตอ่านข้อความนิด นิดหนึ่งนะครับบอกว่า มาเรียนแล้วรู้สึกดีมาก ชอบมาก เข้าใจพระวาจาดีขึ้น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำตัวแบบคริสตชนได้ถูกต้อง และเข้าใจเรื่องการสวดภาวนาแบบส่วนรวมและส่วนตัวดีขึ้นมาก นะครับนี่เป็น ความรู้สึกความคิดของ คุณอนัตตเสียวิราชโลกมิตรอายุ 77 ปีนะครับมาเรียนต่อเนื่อง 13 ปีแล้วนะครับ และการเดินทางแต่ละครั้งนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องเสียค่าเดินทางเอง แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ140 บาทนะฮะ และก็มาถึง 13 ปีนะนี่เป็นความรู้สึกที่ เขาได้เรียนพระคัมภีร์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อเอลิซาเบธชยานิช พัชรเศรษฐศิรินะครับอยู่วัด อัครเทวดามีแคนสะพานใหม่อายุ 45 ปี และก็แต่งงานแล้ว 16 ปี มีลูกหนึ่งคน ได้เรียนคำสอน เมื่อ 6 ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รับเรียนคำสอนและได้รับศีลล้างบาปนะฮะแล้วก็ มาเรียนพระคัมภีร์เนี่ย4 ปีนะครับเขาได้ พูดถึงว่า คุณพ่อเป็นเสมือนแสงสว่างในพระคัมภีร์ ที่ทำให้เรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึก อยากศึกษาและติดตามพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าใจและดำเนินชีวิตตามคำสอน ทำให้รู้สึกถึงหน้าที่คริสตชน ความเชื่อในพระเยซูเจ้าและเป็นเหมือนการเดินทางผ่านพระคัมภีร์ ที่ติดตามพระองค์ไปสู่ชีวิตนิรันดร์ นะครับนี่เป็น ความรู้สึกของอีกท่านหนึ่งที่มาเรียนพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ เรียนด้วยความอยากจะมาเรียนนะเพราะฉะนั้นในความรู้สึกที่หลายคน บอกว่าเรื่องเรียนพระคัมภีร์เรื่องเรียนศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่นี่ไม่ใช่ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับ คุณพ่อท่านที่เป็นวิทยากรเป็นครูสอนเนี่ยนะเรื่องพระคัมภีร์สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
เรามาคุยกันหลายเรื่องวันนี้เรื่องพระคัมภีร์นะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณพ่อสอนพระคัมภีร์เนี่ย บอกว่าสอนมากี่ปีแล้วครับตรงนี้
ปีนี้ก็ปีที่ 18 แล้วนะครับเดือนมิถุนายนนี้เดือนกรกฎาคมวันที่ 6 วันเสาร์เนี่ยจะเริ่มต้นคอร์สของปีนี้เป็นปีที่ 18 ที่ผมสอนมา
มันโครงการเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไงอยากให้พ่อเล่านิดหน่อย18 ปีนี่ไม่ธรรมดาเลย
ครับ เฉพาะผมสอน 18 ปี แต่ว่าโครงการอบรมพระคัมภีร์ของ แผนกคำสอนอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเนี่ยเขาทำมาปีนี้ปีที่ 23 แล้วครับ
23
ครับเริ่มตั้งแต่ปี 1990 นะครับในช่วงแรกๆนั้นเขาเชิญคุณพ่อทัศนัยคมกฤษนะครับอาจารย์พระคัมภีร์มาบรรยายแล้วคุณพ่อท่านภารกิจมากก็ สอนได้สัก 3 ปีก็หยุดไปจากนั้นก็มีคุณพ่ออาดริอาโนนะครับซึ่งท่านเป็น ผู้เทศให้การอบรมจิตใจ แล้วใช้พระคัมภีร์เป็นหลักก็มาเทศเช่นกันท่านก็มีภารกิจมาก อีก3ปีก็จบไป6ปีผมเนี่ยมาปีที่7จากปีที่7นับมาถึงปีนี้เนี่ยคอร์สพระคัมภีร์เนี่ยก็เริ่มมาได้ทำมา23ปีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้จะเริ่มปีที่23ครั้งที่23ปีที่23ปีละ1ครั้งนะครับครั้งหนึ่งเราก็จัด10เสาร์10เสาร์นี่กินเวลาประมาณ2เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
เฉพาะวันเสาร์อย่างเดียว
วันเสาร์กี่โมงถึงกี่โมง
9โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ 9โมงเช้าถึงเที่ยง
9 โมงถึงเที่ยงครับก็ประมาณสัก3 ชั่วโมง
ใช่มีเบรกครึ่งชั่วโมงนะครับให้เราได้พบปะพูดคุยกันแต่นี่ถามว่าเริ่มต้นอย่างไรก็ต้องเท้าความถึงพระคุณเจ้าฟรังซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเป็นคุณพ่อวีระอาภรณ์รัตน์ผู้ จัดการแผนกคำสอนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพท่านคงจะคิดถึงว่าปี 1990 เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ปีคศ 2000 Jubilee Year ปีปิติมหาการุณเพราะฉะนั้น 10 ปีก่อนหน้านี้ พระศาสนจักรตอนนั้นก็ตื่นตัวอยากจะทำอะไรฟื้นฟูจิตใจสัตบุรุษเพื่อว่าจะได้ฉลองปีคศ 2000 อย่างสง่า แผนกคำสอนก็เลยคิดว่าน่าจะมีการอบรม พระคัมภีร์ คุณพ่อวีระในสมัยนั้นนะครับก็เลยจัดแต่นี้ทำไมมา เชิญผมให้มาเป็นวิทยากร ท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าสมัยผมไปทำงานอยู่ที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ผมเคยไปทำงานที่สังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับปี 1993 ถึง 1996 3 ปี
ครับ
ท่านได้ยินว่าทุกคืนวันพุธเนี่ยผมจะต้องไปสอนที่บ้านมารีนาบ้านมารีนาเนี่ยเป็นบ้านที่ซิสเตอร์คณะพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าและพระนางมารีอาเนี่ยเป็นผู้ที่สอนเด็กชาวเขาให้ตัดเย็บเสื้อผ้าเด็กพวกนี้ก็จะมีความรู้ประมาณชั้นป .6 นะครับ
ครับ
แล้วก็ เด็กพวกนี้ก็จะลงมาตัดเย็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็จะออกไปฝึกงาน ตามร้านใน ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วพอไปฝึกงานเสร็จตอนค่ำเนี่ยก็จะซื้อข้าวกลับมาซื้อกลับมาอย่างเดียวที่บ้านหุงข้าวให้สอนให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตัวเองไม่ต้องมากินที่ศูนย์ตลอดชีวิตแล้วพอกลับมาแล้วเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วทุกคืนวันพุธเนี่ยซิสเตอร์ก็ยังมีคอร์สหนึ่งที่ตามให้เด็กเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีอาชีพแล้ว ตัดเย็บเสื้อผ้าได้แล้วก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับพระก็คือว่าให้มีเรียนพระคัมภีร์
ครับ
แล้วผมขึ้นไปทำงานที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ทุกคืนวันพุธผมก็ต้องไปสอนที่บ้านมารีนาไปสอนตอนนั้นเราก็สอนง่ายๆเด็กชั้นจบชั้นป
อืม เออเอออืม อืมอืมอ่า
.6 ใช่ไหมครับอาจจะมีคนอายุมากเล่าพระคัมภีร์อับราฮัมอิสอัคยาโคบเล่าเรื่องพระคัมภีร์ง่ายๆก็ทำอย่างนี้อยู่ 3 ปีแล้วก็ย้ายลงมาที่
อืมอืมอืม
อาคารสังฆมณฑลกรุงเทพ
อืม
คุณพ่อวีระในสมัยนั้นก็มาติดต่อผมให้ไปอบรม
อืม
ศูนย์คริสตศาสนธรรม CC Summer Course ภาคฤดูร้อน
อ่า อืม ที่สัมผัสนะอืมครับ
สามพราน พออบรมครับ เดือนเมษายนมิถุนาก็บอกให้ผมช่วยไปสอนต่อเลยเดือนมิถุนายนนะครับภาคสามัญ
อืม อืมอืมอ่า อ่า
แล้วพอภาคสามัญเดือนมิถุนายนสอนไปสักพักหนึ่ง ก็เริ่มคอร์สนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยจะมีคอร์สอบรมพระคัมภีร์ให้ผมเนี่ยมาช่วยแนะนำแบบที่สอนที่
อืม
CC
อืม
แล้วก็รับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา
อ๋อเรียกว่างานเข้าเลย <laughs> งานเข้าเลยนะครับก็ และสถานที่สอนก็คือที่ไหนครับ
ใช้อาคารคาทอลิกแพทย์ธรรมนะครับของอาคารสังฆมณฑลกรุงเทพชั้น 2ซึ่งเป็น
อืม ครับ
ห้องโถงก็ถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วนะครับแต่พอเราวางเก้าอี้เลคเชอร์เข้าไปเนี่ย
อืม อืมอืม
ก็จุได้แบบสบายๆก็60คน
ครับ
แต่นี้ถ้าไม่สบายๆเนี่ยก็เต็มที่80คน
ครับ
ตอนแรกๆก็ยังโอเคสบายๆ60 80 มาถึงปีนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยยอดลงทะเบียนเนี่ย159คน
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ
มันก็ไม่พอแล้วทะลักออกไปนอกห้อง
อืมอืมอ่าครับท่านผู้ชม
นะครับ
สังเกตไหมครับจาก60คนนะครับตอนนี้ ล้นออกไปนอกห้องแล้ว150เนี่ยห้องเนี่ยไม่พอนะครับคนที่มาเรียนเนี่ยผมเคยแวะมาสังเกตการณ์นะ ที่คุณพ่อสอนเนี่ย ล้นห้องไปต้องเอาเก้าอี้เสริมแล้วต้องถ่ายทอดวงจรปิดออกไปนอกห้องอีกนะครับแสดงว่าคนได้รับความสนใจได้เห็นประโยชน์มากเพราะแต่ละคนที่ ผมได้พูดคุยมาเนี่ย เขาบอกว่า เขารู้สึกว่าได้อะไรและอยากจะมาเรียนเพราะว่าบางคนเรียนโอ้โห10 กว่าปีไม่ง่ายนะแล้วบางคนต้องจ่ายค่าเดินทางเองเสียเวลาเดินทางมาจากต่างจังหวัดตะกี้นี่มีลพบุรีนะในกรุงเทพแถวแถวอัสสัมบางรักแถวแถวยานนาวานี่ก็ยังมีแต่ว่าที่ไกลๆคือแถว ฉะเชิงเทราก็เคยมีนะครับนี่ลพบุรีนี่ แถวนครนายกยังเคยมีเลย
แต่ละปีนะครับจะมีมาจากไกลๆมีปีหนึ่งมีคนมาจากระยอง
นะฮะ นะฮะ
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะครับ
นะฮะ
เราก็ถามเขาบอกว่าคุณพ่ออะไรส่งมาเรียนเขาบอกเปล่าเขามาเอง
อืม
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4จากระยองแล้วพอเรียนเสร็จก็กลับระยอง
ครับอ่า ครับ
เราก็เห็นว่าโอ้ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่นะครับมีการมีงาน
อืม อืม
มีการ มีงานทำถ้าสมมุติว่าเขามาเรียนแล้วไม่ได้อะไรก็คงจะไม่มีความเพียรขนาดนี้นะครับก็มากันวันเสาร์ทุกวันเสาร์10
อ่า อ่าอ่าเพราะว่าโอ้โห ใช่
ครั้ง
ครับ
10 ครั้งก็ต้องทำตัวให้ว่างแล้วก็เสียสละเวลาที่จะมาเรียนพระคัมภีร์แต่เชื่อว่าพระวาจาคงทำงานในใจเขาก็ถึงมา
อืมอืม อืม ครับอันนี้ที่พูดถึงบรรยากาศทั่วๆไปนะฮะว่า คนที่มาเนี่ยสังเกตดูว่าเขาได้รับ หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะแล้วก็บรรยากาศของการเรียนเนี่ยดูรู้สึกมันมีชีวิตชีวานะครับเดี๋ยวคงต้องพักตอนนี้แหละสักพักหนึ่งนะครับพบกันในช่วงหน้าเราจะพูดถึงในห้องแหละ
ครับ
เนื้อหาของการเรียนเนี่ยคุณพ่อสอนยังไงสอนอะไรถึงน่าสนใจผมชักอยากจะไปเรียนบ้างนะ <laughs> ครับลาท่านผู้ชม ในช่วงนี้ไปก่อนแล้วพบกันในช่วงต่อไปครับ